สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพบเภสัชกรทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz วิทยุเพื่อการศึกษาและสร้างปัญญาสู่มวลชน ในทุกๆวันศุกร์นะครับเวลาประมาณ 18:30 น.ถึง 19:00 น.โดยประมาณครับเราจะมาพบกันกับรายการดีๆมีสาระน่ารู้แบบนี้นะครับกับรายการพบเภสัชกรนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อของรายการมีหลายช่องทางเลยครับท่านสามารถติดต่อผ่านทางโทรศัพท์หมายเลข 055961124 หรือทางเว็บไซต์ www.nuradio.nu.ac.th หรือทาง Facebook พิมพ์คำว่าสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร คุณผู้ฟังสะดวกช่องทางไหนสามารถเลือกรับฟังได้ตามสะดวกเลยนะครับวันนี้พบกับผมอีกครั้งหนึ่งเภสัชกรกิจวัฒนธรรมครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องกาแฟคาเฟอีนกินเท่าไหร่ถึงจะพอดีนะครับ เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทุกวันนี้พฤติกรรมการบริโภคกาแฟของ มนุษย์เราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศใดชาวใดก็ตามเลยเนี่ยต้องบอกได้ว่าการบริโภคกาแฟนั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยครับซึ่งไม่ได้รวมแต่กาแฟอย่างเดียวนะยังรวมเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเช่นชาชาเขียวโกโก้ก็เป็นกระแสที่นิยมกันมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ตัวคาเฟอีนเองกลิ่นของกาแฟเองหรือโกโก้ชาต่างๆเองเนี่ยก็ช่วยให้เราเนี่ยเตรียมพร้อมรับวันใหม่ใช่ไหมครับมีความกระฉับกระเฉงนะครับมากขึ้นหรือกระตุ้นให้เราเนี่ยอยากทำงานในทุกๆเช้านั่นเองนะครับแต่การบริโภคคาเฟอีนมากเกินไป อาจจะก่อให้เกิดการถอนคาเฟอีนหรืออาการไม่พึงประสงค์ต่างๆได้เช่นกันนะครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักว่ากาแฟและคาเฟอีนเนี่ยรับประทานเท่าไหร่ถึงจะเป็นผลดีแต่ถ้าเกิดการถอนกาแฟหรือเกิดผลข้างเคียงจากกาแฟนั้นเราจะมีการจัดการอย่างไรกันบ้างเนื้อหาวันนี้ก็จะค่อนข้างใกล้ตัวกับท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ เจ้าคาเฟอีนนะครับเป็นสารออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลางนะครับ ซึ่งสามารถพบได้ตามธรรมชาติในพืชหลายชนิดนะครับเช่นกาแฟชาและก็โกโก้พวกนี้ก็จะพบเยอะหน่อยนะครับ ประชากรทั่วไปที่มีสุขภาพดีเนี่ยควรบริโภคคาเฟอีนไม่เกิน400มิลลิกรัมต่อวัน ไม่เกิน400มิลลิกรัมต่อวันนะครับก็จะไม่ส่งผลเสียต่อ ผลกระทบต่อหัวใจนะครับแล้วก็หลอดเลือดยกเว้นสตรีมีครรภ์นะครับเราก็จะลดปริมาณลงเราจะแนะนำว่าไม่ควรบริโภคคาเฟอีนเกิน300มิลลิกรัมต่อวันสำหรับหญิงตั้งครรภ์นะครับเพราะว่ามีโอกาสเสี่ยงในเรื่องของการ เกี่ยวกับตัวของบุตรได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะลดปริมาณลงจากคนทั่วไปเป็น400มิลลิกรัมใช่ไหมครับในคนท้องเราก็จะลดลงมาเหลือแค่ไม่เกิน300มิลลิกรัมต่อวันเท่านั้นเอง ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับการดื่มกาแฟ1แก้วในขนาด150มิลลิลิตรเนี่ยด้วยการชงกาแฟ2ช้อนนะครับเราจะได้รับกาเฟอีนประมาณ 80-100 มิลลิกรัม นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านชงกาแฟเองเนี่ยวันละ2ช้อนชานะครับ กี่เสิร์ฟนะฮะกี่แก้วเนี่ยก็คูณเข้าไปนะครับแก้วหนึ่งก็น่าจะประมาณ 80-100 มิลลิกรัมของตัวกาเฟอีนนะครับ ถึงแม้จะมีคำแนะนำ เรื่องของขนาดกาเฟอีนประมาณ 300-400 มิลลิกรัมต่อวันนะครับแต่การบริโภคกาแฟเนี่ยก็มีข้อควรระวังด้วยเช่นกันนะครับเนื่องจากว่า เครื่องดื่มที่มีกาเฟอีนในปัจจุบันน่ะที่ได้รับความนิยมนะครับล้วนแต่จะบรรจุอยู่ในแก้วขนาดที่ใหญ่กว่า150มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของตัวปริมาณกาเฟอีนเนี่ยมันอาจจะมากกว่า 80-100 มิลลิกรัม ต่อเสิร์ฟต่อแก้วก็ได้ เพราะฉะนั้นนะครับเราอาจจะต้องพลิกข้างขวดดูนิดนึงนะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่ท่านกำลังจะบริโภคเนี่ยมันมีตัวคาเฟอีนอยู่เท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมหรือว่าพวกชาหรือกาแฟสำเร็จรูปที่อยู่ในกระป๋องนะครับหรืออยู่ในแก้วต่างๆเนี่ยก็ลองหาพลิกดูก่อนนะครับว่าเขาระบุปริมาณคาเฟอีนอยู่กี่มิลลิกรัมก็พยายามรวมๆกันไว้ไม่ให้เกินช่วง 300-400 มิลลิกรัมต่อวันก็น่าจะไม่ได้ส่งผลเสียต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับ ซึ่งจากผลสำรวจนะครับผลิตภัณฑ์ในประเทศไทยเองนะครับเราพบปริมาณกาเฟอีนเฉลี่ยต่อผลิตภัณฑ์พวกนี้ต่อ1เสิร์ฟนะครับต่อ1แก้วหรือว่า1ชิ้นของ product นั้นหรือผลิตภัณฑ์นั้นนะครับมีปริมาณคาเฟอีนดังต่อไปนี้ครับ สำหรับตัวของคาเฟอีนที่อยู่ในตัว โกโก้หรือว่าช็อกโกแลตร้อน1แก้วช็อกโกแลตร้อน1แก้วนะครับก็จะมีปริมาณคาเฟอีนอยู่ประมาณ19มิลลิกรัมซึ่งจะพอๆกันกับชาเขียวที่เป็นถุงนะครับ แล้วเราก็ชงชาเขียวทานเนี่ยหรือแช่ถุงชาเขียวนะครับก็จะได้รับคาเฟอีนนะครับในชาเขียวร้อนนะอยู่ประมาณ20มิลลิกรัมนะครับก็พอๆกับตัวของโกโก้ร้อนนะครับ แต่ถ้าเป็นช็อตนะฮะของเอสเปรสโซ่หรือกาแฟเป็นช็อตเนี่ยเอสเปรสโซ่1ช็อตเนี่ย จะมีตัวคาเฟอีนนะครับอยู่ประมาณ27มิลลิกรัมนะก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อย สำหรับน้ำอัดลมที่มีสีดำนะครับที่รสชาติหวานๆซ่าๆนะฮะที่มีสีดำๆนะครับ ตัวกระป๋องนั้น1กระป๋องก็จะมีคาเฟอีนสูงขึ้นมานะครับเป็น40มิลลิกรัม ถ้าขยับขึ้นมาชอบความเข้มในเรื่องของการกินชาไม่ชอบชาเขียว พวกชาดำนะครับ1แก้วเนี่ยจะมีตัวคาเฟอีนสูงขึ้นมาอีกเป็น45มิลลิกรัมต่อ1แก้วนะครับ ผลิตภัณฑ์ต่อมาครับพวกนี้จะมีกาเฟอีนเยอะก็คือพวกของเครื่องดื่มชูกำลัง 1 ขวดหรือ 1 กระป๋องเนี่ยครับจะมีกาเฟอีนสูงถึง 80 มิลลิกรัมนะครับต่อขวดหรือกระป๋องเลย เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับก็เป็นในเรื่องของตัวกาแฟสำเร็จรูปอย่างที่เรากล่าวไปนะครับปริมาณ 1 แก้วหรือชงด้วย 2 ช้อนชาเนี่ยก็จะมีปริมาณกาเฟอีนอยู่ช่วงประมาณ 80-100 มิลลิกรัม จากค่าเฉลี่ยนะครับในประเทศไทยพบว่าแก้วหนึ่งก็จะมีปริมาณกาเฟอีนอยู่ประมาณ 82 มิลลิกรัมนะครับ ถ้าเยอะสุดเลยก็จะเป็นกาแฟสดตัวกาแฟสดเนี่ยจะมีกาเฟอีนเยอะครับก็อยู่ที่ประมาณ 95 มิลลิกรัมต่อ 1 แก้ว นะเพราะฉะนั้นถ้าใครทานกาแฟสดเนี่ยวันหนึ่งก็น่าจะไม่เกิน 3-4 แก้วนะครับแต่ว่าในผลในเรื่องของตัวงานวิจัยนะครับซึ่งมีงานวิจัยหนึ่งน่าสนใจมากๆเลยวันนี้จะขออนุญาตยกงานวิจัยนั้นเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับปริมาณกาเฟอีนที่ควรได้รับต่อวันขนาดสูงสุดเนี่ยคือ 300-400 มิลลิกรัมต่อวันอย่างที่เรากล่าวไปในข้างต้นแต่จากการศึกษาระยะค่อนข้างยาวมากๆเลยครับมีการติดตาม ของผู้ที่บริโภคกาแฟเป็นประจำนะครับโดยที่เป็นบุคคลที่สุขภาพดียังไม่ได้มีโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับ พบว่าการคำนวณอาการการทานกาแฟเนี่ย 2-3 แก้วต่อวันคิดเป็นปริมาณกาเฟอีนนะครับในการศึกษาจะอยู่ที่ประมาณ 200-300 มิลลิกรัมต่อวัน พบว่าไม่ได้ทำให้ความดันโลหิตเพิ่มขึ้น และเมื่อติดตามนานกว่า 10 ปีไปเรื่อยๆพบว่ากลุ่มที่ทานกาแฟวันละ 2-3 แก้วเนี่ยนะครับ มีโอกาสเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับก็คือพวกโรคหลอดเลือดหัวใจหัวใจล้มเหลวนะครับน้อยลงนะถึง 10-15% เลยนะครับเพราะฉะนั้นการทานตัวของกาเฟอีนเองเนี่ยมันก็มีประโยชน์อยู่เหมือนกันแต่ขณะที่ควรได้รับต่อวันก็ไม่ควรจะเกิน 2-3 แก้วนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์ได้นะครับด้วยการศึกษานี้ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะครับหมายความว่า ทำในประชากรหรือศึกษาติดตามประชากรกว่า 380,000 คนเลยนะครับก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้น ในเบื้องต้นการทานให้ได้ตัวของประโยชน์ของกาแฟเนี่ยก็ไม่ควรเกินวันละ 2-3 แก้วก็น่าจะเพียงพอนะครับแต่ถ้าสมมติว่าติดมากๆเลยขอไม่เกิน 3-4 แก้วนะครับแต่ก็อันนี้ถ้ากินผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับก็จะต้องรวมปริมาณกาเฟอีนด้วยนะครับโดยสรุปรวมคาเฟอีนทุกอย่างทุกผลิตภัณฑ์ต่อวันเนี่ยประมาณถึง 200-300 มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยกำลังพอดีนะครับไม่เยอะไปไม่น้อยไปน่าจะเพียงพอได้นะครับ จากข้อมูลทั้งหมดนะครับก็อาจบอกได้ว่าหากเราทานกาเฟอีนในปริมาณที่เหมาะสมในแต่ละวัน ก็น่าจะเป็นผลดีต่อสุขภาพได้นะครับแต่สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือตั้งครรภ์นะครับ ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับว่าปริมาณกาเฟอีนที่เหมาะสมของท่านเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่เนื่องจากว่าการศึกษาหรือข้อมูลที่พูดมาก่อนหน้านี้ จะทำหรือศึกษาในประชากรที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับครับเบรกนี้ครับเรามาดูกันว่า การทานกาเฟอีนที่มากเกินไปจะส่งผลเสียอย่างไร แล้วควรปฏิบัติตัวอย่างไรตามกระทรวงสาธารณสุขของไทยที่ได้ให้คำแนะนำเอาไว้นะครับ จากกระทรวงสาธารณสุขของไทยนะครับ ได้แนะนำการบริโภคตัวของกาแฟไว้ดังต่อไปนี้นะครับ หากต้องการดื่มกาแฟควรดื่มในปริมาณไม่เกินวันละ 2-3 แก้ว และสังเกตว่าตัวเองเนี่ยมีความไวต่อการตอบสนองต่อปริมาณกาแฟกี่แก้ว ซึ่งอาจจะน้อยกว่า 2-3 แก้วก็ได้ บางท่านนะครับอาจจะทานแค่แก้วเดียวรู้สึกใจสั่นนะครับ รู้สึกคลื่นไส้นะครับ อันนี้ปริมาณแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอไม่ต้องไปถึง 2-3 แก้วตามคำแนะนำก็ได้นะครับ ไม่ควรดื่มกาแฟขณะท้องว่างเนื่องจากกาเฟอีนนะครับ เร่งการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารอาจจะทำให้ปวดท้องได้นะครับ หากดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มชูกำลังเป็นประจำควรกินอาหารที่เป็นแหล่งของแคลเซียมเพิ่มเติมด้วยนะครับ เช่นนม โยเกิร์ต ตระกูลปลาเล็กปลาน้อย คะน้า บรอกโคลีนะครับ เพื่อทดแทนปริมาณแคลเซียมที่สูญเสียไปกับปัสสาวะนะครับ จากการที่ทานกาเฟอีนมากๆนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคกระดูกพรุนในระยะยาว ควรดื่มน้ำสะอาดมากๆ เพื่อชดเชยการสูญเสียน้ำนะครับ จากการที่กาเฟอีนเนี่ยมีฤทธิ์เป็นยาขับปัสสาวะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดื่มน้ำทดแทนมากๆด้วย นอกจากนี้การทานเครื่องดื่มที่มีกาเฟอีนในระยะยาว อาจจะต้องระวังเรื่องของพลังงานและน้ำตาล รวมถึงไขมันในเครื่องดื่มด้วยนะครับ เพราะอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือดสูงนะครับ แทนที่จะได้ประโยชน์จากการรับประทานกาแฟคาเฟอีน เราอาจจะได้โรคประจำตัวแถมมาแทนนะครับ หลังจากเราได้รับข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสำรวจกันนะครับ ว่าคุณผู้ฟังเนี่ยมีอาการติดหรือถอนกาแฟหรือคาเฟอีนหรือไม่นะครับ เนื่องจากว่าปกติแล้วเนี่ยเราไม่ควรดื่มกาเฟอีนนะครับ ไม่ควรรับกาเฟอีนเกิน 400 มิลลิกรัมต่อวัน คือถ้ามากกว่านี้ก็น่าจะมีอาการติดหรือถอนได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่อาการแบบไหนที่เราเรียกว่าถอน อาการแบบไหนที่มันจะดูแบบว่าเอ้ยติดกาเฟอีนหรือติดกาแฟนะครับ เราสามารถสังเกตอาการเบื้องต้นได้ดังนี้นะครับ ก็เราเนี่ยจะต้องดื่มกาแฟเริ่มจากวันละน้อยใช่ไหมครับ มันก็เพียงพอและทำให้เราตื่นตัวได้ ทำให้เราฟังก์ชันหรือทำงานได้ แต่ต่อมาเราก็เริ่มมีการดื่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่ง ดื่มเยอะมากๆเลย แต่รู้สึกว่า กาแฟมันไม่ได้ช่วยอะไรแล้ว รู้สึกตื้อๆมึนๆนะฮะ รู้สึกอ่องๆนะครับ อันเนี้ยก็อาจจะเป็นภาวะที่ดื้อหรือถอนหรือติดกาเฟอีนได้นะครับ ถ้าวันไหนไม่ทาน หรือถ้าโดสกาเฟอีนไม่ถึง กินจำนวนแก้วไม่ถึงจากที่เราต้องเพิ่มมาเรื่อยๆแล้วปกติดี ถ้าวันนั้นอยู่ดีๆหักดิบ หรืออยู่ดีๆ เคยกิน4แก้วแล้วรู้สึกฟังก์ชันได้ ทำงานได้กระปี้กระเป๋า วันนั้นบังเอิญมากๆเลยครับคุณผู้ฟัง รับประทานไปแค่2แก้วเท่านั้นไม่มีเวลาไปซื้อเลย ปรากฏว่าคุณผู้ฟังเริ่มมีอาการปวดศีรษะ เริ่มมีอาการคลื่นไส้อ่อนเพลียนะครับ และต้องการรู้สึกว่าต้องการดื่มกาเฟอีน ต้องการดื่มกาแฟไปอีก เพื่อที่จะทำให้มันหายจากอาการคลื่นไส้ปวดหัวอ่อนเพลีย นี่ก็จะเรียกว่าการถอนกาเฟอีนนั่นเองนะครับ นอกจากอาการที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ ก็ยังมีอาการที่เป็นอันตรายนะครับ ที่เป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายของเราเนี่ยได้รับกาเฟอีนเกินขนาดนะครับ ก็ได้แก่อาการเหงื่อแตก ใจสั่น ปวดท้อง คลื่นไส้ นอนไม่หลับ กล้ามเนื้อกระตุก หรืออาจจะพบความดันโลหิตสูง อาการปวดหัว ซึ่งตัวปวดหัวนี่จะพบได้มากที่สุดเลยนะครับ ส่วนความรุนแรงในเรื่องของการปวดเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละคน ทั้งมีอาการปวดแบบบีบๆ ปวดแบบตุ๊บๆ เป็นได้หมดเลยนะครับ แต่ละคนอาจจะมีการปวดที่แตกต่างกัน จะมีอาการอ่อนเพลีย รู้สึกไม่มีแรง ไม่ตื่นตัว ไม่กระฉับกระเฉง ง่วงซึม หาวนอน ง่วงนอน มึนงง สมองไม่ปลอดโปร่ง รู้สึกไม่สบายเนื้อ ไม่สบายตัว ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ หรืออาจจะมีอาการลักษณะคล้ายซึมเศร้าหดหู่ ไม่มีสมาธิ หรือหงุดหงิดง่าย คลื่นไส้อาเจียนนะครับ แต่ถ้าเรารับกาเฟอีนเข้าไป หรือถ้าคุณผู้ฟังมีอาการดังต่อไปนี้ครับที่กล่าวไป แล้วทานกาแฟหรือรับกาเฟอีนเข้าไป ปรากฏว่าอาการหายภายในครึ่งชั่วโมงเลย นี่แหละครับ เรียกว่าอาการถอนคาเฟอีนนั่นเอง ก็เราจะมีวิธีการจัดการอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังและทำไปทีละขั้น ทำไปทีละอย่างกันนะครับ พร้อมๆกันเลย เมื่อคุณผู้ฟังรู้สึกว่ามีปัญหาในการดื่มกาแฟ หรือมีอาการถอนคาเฟอีนหรือกาแฟ วิธีที่ปลอดภัยเพื่อหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงจากการถอนกาแฟนะครับ ก็คือการค่อยๆลดปริมาณกาเฟอีน หรือค่อยๆลดปริมาณการดื่มกาแฟลงทีละนิด อย่าหักดิบนะครับ ก็ต้องค่อยๆลดลงทีละน้อย ทีละน้อยนะครับ จนสุดท้ายนะครับ สามารถเลิกกาแฟหรือกลับมาอยู่ในจุดที่เหมาะสมได้นั่นเองนะครับ นอกจากนี้ นอกจากการลดปริมาณกาเฟอีนที่ได้รับต่อวันลงทีละน้อยแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้วิธีอื่นร่วมด้วยได้เช่นกันนะครับ เช่น ดื่มกาแฟชนิดที่ไม่มีกาเฟอีนทดแทนในระหว่างวันนะครับ จนกว่าจะเลิกได้ หรือดื่มน้ำเพื่อช่วยในการขับสารพิษนะครับ ช่วยในการทดแทนสารน้ำก็ขับมันออกไปนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายเพื่อลดอาการอ่อนเพลียระหว่างการที่เรารักษาหรือเลิกดื่มกาเฟอีนนั่นเอง วิธีการง่ายๆนะครับ ขอแค่จริงๆหัวใจมันคือการค่อยๆลดขนาดยาโดยอย่าหักดิบนั่นเอง หากทำทุกวิธีแล้วไม่ดีขึ้น ควรที่จะรีบเข้าพบแพทย์หรือปรึกษาแพทย์เพื่อหาวิธี หรืออาจจะต้องใช้ยาบรรเทาอาการอะไรบางอย่าง หรือการปวดบางอย่างนะครับ เพื่อลดการถอนคาเฟอีนก็ได้ ก็ให้ปรึกษากับแพทย์ได้เลยนะครับ แต่ในเบื้องต้นแล้วค่อยๆลดปริมาณคาเฟอีนที่ได้รับต่อวันลง ก็น่าจะช่วยได้เช่นเดียวกัน
ท่านผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ได้ทางเว็บไซต์ nu.ac.th หรือค้น Facebook พิมพ์คำว่าคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร หากท่านผู้ฟังมีข้อสงสัยหรือต้องการแนะนำหรือต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรและเครื่องสำอางสามารถติดต่อสอบถามมาที่รายการหรือร้านยาคณะเภสัชศาสตร์หรือโทรศัพท์ส่งข้อความทาง Facebook คณะเภสัชศาสตร์ได้เสมอเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ให้กำลังใจกันมาตลอดรายการสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ